นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ในปัจจุบันทางค่ายผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ชั้นนำของโลกในแต่ละแบรนด์ ต่างเริ่มพากันสร้างและพัฒนารถรุ่นใหม่ออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง พร้อมงัดหมัดเด็ดต่างๆ นานา เพื่อสู้กับคู่แข่งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดภายนอก อย่างเช่น รูปทรงที่เฉียบคม หล่อเหลา ล้ำยุคมากขึ้น หรือระบบเทคโนโลยีช่วยเหลือในการขับขี่ให้ดูไฮเทค จนไปถึงการเพิ่มสมรรถนะของอะไหล่ต่างๆ ภายในรถให้สูงขึ้น ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ต้องขอบอกเลยว่ารถบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆ ที่ทยอยกันเปิดตัวออกมา เริ่มมีการอัปเกรดในหลายๆ ด้าน เพื่อเอาใจผู้ซื้อกันอย่างเต็มเหนียวเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลที่ได้กล่าวไปข้างต้น เกี่ยวกับการพัฒนาและเพิ่มลูกเล่นสมรรถนะให้กับรถบิ๊กไบค์หรือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ ออกมา เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไม่ใช่น้อย จากที่ได้เห็นการเปิดตัวของรถหลาย ๆ รุ่นในปีนี้ เราสังเกตเห็นในบางรุ่น ได้มีการติดตั้งระบบเบรกที่อัปเกรดจากรูปแบบเดิม นับว่าเฟี้ยวใช่ย่อย ครั้งนี้ Car of Know จะมาพูดถึงเบรกแบบ Radial Mount มันมีความพิเศษอย่างไร ทำไมรถมอเตอร์ไซค์หลาย ๆ รุ่น เริ่มมีการติดตั้งเข้ามา เชิญไปรับชมและหาคำตอบกันได้เลยครับ เบรก Radial Mount ชื่อนี้หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูกันมากนัก แต่อาจจะเคยเห็นผ่านๆตาในรถบิ๊กไบค์หลาย ๆ รุ่น เบรก Radial Mount มักจะถูกติดตั้งอยู่กับรถบิ๊กไบค์ที่ต้องการสมรรถนะระบบเบรกที่สูงกว่ารถปกติ หรือถูกติดตั้งอยู่กับรถบิ๊กไบค์แรง ๆ ราคาแพง แต่จากที่ถูก request มาและเห็นการพัฒนาของรถบางค่าย ที่เหมือนจะเริ่มติดตั้งเบรกแบบ Radial Mount ให้กับรถในพิกัด 150 ซีซี ตั้งแต่ออกจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อย จากเดิมที่รถมอเตอร์ไซค์คลาส 150 ซีซี ในบ้านเราจะติดตั้งเบรกแบบธรรมดาจากโรงงาน สามารถพบเห็นได้จากรถทั่วไปที่เรียกกันว่าเบรกแบบ Axial Mount นับว่าทำเอาหลายๆคนเซอร์ไพรส์ไม่น้อย จึงทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าเบรก Radial Mount มีความแตกต่างและพิเศษอย่างไร คงจะอยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับ อย่างแรกที่เห็นเลยคือ จุดยึดปั๊มเบรกระหว่าง Radial Mount และ Axial Mount จะต่างกันแบบเห็นได้ชัดโดย Axial Mount จะเป็นปั๊มเบรกแบบธรรมดาทั่วไป จะมีการยึดกับโช้คหน้าอย่างใกล้ชิด และการใช้น็อตยึดกับโช้คหน้า ส่วนจุดยึดแบบ Radial Mount จะมีการติดตั้งขาที่ยื่นออกมาจากโช้คหน้า เพื่อยึดคาลิเปอร์ด้วยการร้อยน็อตในแนวตรง โดยข้อดีของจุดนี้ จะทำให้การยึดน็อตระหว่างคาลิเปอร์กับปั๊มเบรกต้องใช้น็อตที่มีขนาดใหญ่และยาว เมื่อขันเข้าไปแล้วจะทำให้แน่นและมั่นคงกว่าน็อตที่มีขนาดเล็ก แน่นอนว่าเมื่อปั๊มเบรกมีความแน่นและมั่นคงแล้ว เมื่อใช้เบรกหนักๆ จะทำให้ปั๊มเบรกเคลื่อนตัวได้น้อยกว่าเดิม ทำให้ระยะห่างของผ้าเบรกไม่ขยับหรือกินไปทางด้านใดด้านหนึ่ง แถมยังสามารถส่งกำลังเบรกได้เต็มที่กว่าการยึดปั๊มเบรกแบบ Axial Mount นอกจากการออกแบบการยึดของตัวปั๊มเบรกในรูปแบบ Radial Mount แล้ว ในตัวของปั๊มเบรกบนก็มีส่วนเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน แต่จะสังเกตจากภายนอกค่อนข้างยาก เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นคือ การวางแนวลูกสูบภายในปั๊มเบรกบน โดยการวางแนวลูกสูบของปั๊มเบรกบน ที่จะทำงานควบคู่กับปั๊มเบรกล่างได้อย่างเต็มระบบคือ ลูกสูบจะถูกวางให้เป็นแนวเดียวกับน็อตยึดภายในปั๊มบน มีผลทำให้การส่งกำลังเบรกสู่ปั๊มเบรกล่างได้โดยตรง และแม่นยำมากกว่ารูปแบบ Axial Mount ที่มีการวางแนวลูกสูบขวางแนวของน็อตยึดภายในปั๊ม ที่อาจจะไม่ตอบสนองมือเท่าที่ควรสำหรับไบเกอร์มือหนัก ถึงอย่างไรนั้นระหว่างจุดยึดเบรกแบบ Radial Mount และ Axial Mount ต่างก็มีการใช้งานที่เหมาะสมในรถแต่ละประเภท แต่ด้วยการมองแบบผิวเผิน จุดยึดเบรกแบบ Radial Mount ถ้าสังเกตให้ดีๆ เหมือนจะทำให้ชุดช่วงล่างของรถที่มีการติดตั้งมาให้ดูมีรายละเอียดมากกว่า แต่ในส่วนของการใช้งานนั้น การวิ่งบนท้องถนนอาจจะไม่ค่อยรู้สึกถึงการทำงานที่แตกต่างจาก Axial Mount มากนัก แต่ถ้าลองนำไปเทสในสนาม จะสามารถรู้สึกได้ถึงการตอบสนอง และพละกำลังเบรกที่ค่อนข้างแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ